อาจารย์เห็นแล้วนะผมคลี่4 สมการสมการที่น่าจะมีความเป็นไปได้ในทางการเมืองมากที่สุด
ครับ นะครับพี่ ครับ
จะถูกจะผิดช่างมันนะมันเป็นเรื่องการวิเคราะห์ถูกก็ได้ผิดก็ได้สมการที่เป็นไปได้ในทางการเมืองมากที่สุดในมุมมองของอาจารย์คือสมการที่เท่าไหร่
ครับ ครับพี่ครับ ครับพี่
1 2 3 4
สมการ 4ครับพี่สมการที่4ครับพี่ครับ
เพราะ
คือมันง่ายนิดเดียวพี่คือโควต้ารัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยนะครับทางสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยเขาลงตัวกันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับคือถ้าเป็นสมการที่3เนี่ยไปเอาสีแดงมาเนี่ยสีแดงเรื่องเยอะพี่เพราะว่าโอ้โหข้อต่อรองโน่นนี่นั่นเยอะแยะอย่างที่เรารู้ๆกัน
ครับ
ครับประเด็นต่อมาสมการที่4เนี่ยนะครับยังไม่ต้องเหมาพรรคเล็กพรรคอะไรหมดก็ได้เอาแค่พลังประชารัฐกับไทยรวมพลังมารวมกันเนี่ยนะครับก็โหวตคุณอนุทินเป็นนายกก่อนได้เลย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมันสามารถที่จะตั้งได้เร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการตั้งได้เร็วตามกฎหมายด้วย
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็นายกมีอำนาจในการทั้งปรับครม.ทั้งจะดึงเสียงเพิ่มอย่างที่เราเห็นอยู่นะพี่
ครับ
นะครับ ถ้าเราจำได้นะครับสมัยรัฐบาลลุงตู่นะฮะตอนนั้นเนี่ยที่ตั้งรัฐบาลได้เนี่ย251
ครับ
เสียง
เออใช่
อืม
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนหลังก็มีฤาษีแจกกล้วยแจกอะไรลุงตู่อยู่มา4 ปี
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ใครที่บอกว่า
ขนาด 251 ยังอยู่ได้4 ปีอืม
บอกไอ้ใครที่บอกตั้งรัฐบาลต้อง300อัพนั่นไปบอกว่าไอ้นั่นไปเชื่อพวกเวทมนต์ของพรรคสีส้มเมื่อรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ในความเป็นจริงคือเขาจะตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับเพื่อให้แล้วตั้งรัฐบาลแล้วจะต้องเริ่มทำงานได้เร็วปัญหาน้อยๆจากนั้นถ้ามีปัญหาก็ไปแก้กันหน้างานจะเติมเสียงจะด้วยวิธีไหนก็สุดแท้แต่ก็เติมเอา
ครับ ครับ ครับครับ
จะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ ครับไอ้สมการที่4
ครับพี่
สมการที่4ถ้าลงล็อกที่สมการที่4ภูมิใจไทย
ครับ
จะ control เกมในการฟอร์มครม.ได้เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดเลย
ถูกต้องครับพี่และที่สำคัญนะ
จัดครม. อย่างไรก็ได้ตามใจฉันเลยถูกไหมฮะ
ถู กครับพี่แล้วเราอย่าลืมนะในภูมิใจไทยเนี่ย คุณอนุทินประกาศว่า3เก้าอี้เนี่ยนะครับจองไว้เรียบร้อยแล้วถูก
ครับ
อืม
ไหมฮะมีคุณศรีหศักดิ์คุณสุปจีคุณเอกนิติเฉพาะในพรรคตัวเองเนี่ยนะครับเก้าอี้มันก็หายไป3แล้ว
ครับ
อืม
นะครับแล้วถ้าไปเอาพรรคซึ่งมีไซส์อย่างเพื่อไทยมาก่อนเนี่ยการจัดครม.การต่อรองเก้าอี้เนี่ยมันยาก
ยาก
อืม
ครับ
นะครับแล้วกล้าทำเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพี่ก็เห็นความเจนจัดไหมล่ะ
ครับ
กล้าทำบอกเลยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
อืม
อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยจนถึงวินาทีนี้เนี่ยพวกสีแดงอ่ะไปตกลงกันในพรรคให้ได้ก่อนว่าจะมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไข
อืม อืม
นะครับเพราะพรรคสีแดงเขาพรรคใหญ่ไงแล้ว
อืม อืม
หลายขั้วใช่ไหมครับ
อืมครับอืม
ขั้วสามมิตรก็อย่างหนึ่งขั้วเพื่อไทยสายคุณหญิงก็แบบหนึ่งสายนายกนายน้อยก็อาจจะอีกแบบหนึ่งโอ้ย
อืม อืม อืม
ผมว่าไปตกลงกันก่อนซึ่ง คุณอนุทินเขาไม่รอหรอกนะครับ
อืม
คะแนนขนาดนี้เนี่ยเขาต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายก่อน
อืม อืม
เพราะเป็นนายกปุ๊บคราวนี้เราก็จะจัดยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยเฉพาะการเติมเสียงเนี่ยมันเป็นอำนาจของนายกโดยตรงในการปรับครม.
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นนายกก่อนเลยแล้ววิธีการเป็นนายกก็คือรวบรวมเสียงที่มันบริหารได้ตัวเองมีอำนาจเด็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งให้เร็วที่สุดครับ
ครับสรุปก็คือถ้าเป็นสมการที่
ครับ
4 มันง่ายนิดเดียว
ครับพี่ ใช่ครับ
ก็ ไปดึง5เสียงของไทยรวมพลังไปดึงอีก5 เสียงจากพลังประชารัฐรวมเป็น10 มาต่อยอดมัน
ครับ ครับ
6 กับ
ก็จะกลายเป็น261
5
ใช่ครับพี่
261 ผ่านช็อตโหวตนายกไปให้ได้ก่อน
ใช่
หลัง
เดี๋ยวที่เหลือ
ครับ
จากนั้นบริหารจัดการโอ๊ยง่ายแล้ว
มา เดี๋ยวมาง่ายแล้วตอนนั้นจะคุยก็ง่ายแล้ว
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยคือเดิมเนี่ยนะครับถ้าเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนพูดเองว่าเพื่อรักษาสัจจะวาจาของคุณอภิสิทธิ์ก็คุณอภิสิทธิ์ก็ไปเป็นประธานสภาซะแบบสมัยคุณชวนกับลุงตู่
อืม อืม
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอภูมิใจไทยเขาชนะเด็ดขาดเนี่ยเกมมันเปลี่ยนแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ยอมอ่ะ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
สภา
อืม
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยก็คนของภูมิใจไทยนั่นแหละ
อืมอืม
ใช่
ก็เลยผมเห็นโง่เฮงที่ดีที่สุดก็คือคนโสพลปาลัม
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าคุณโสพลปาลัมเป็นประธานสภาผู้แทนคุณมงคลสุรสัจจะเป็นประธานวุฒิสภา
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
ก็เท่ากับว่าผู้ใหญ่เนวินก็เป็นที่ปรึกษาใหญ่ของงานด้านนิติบัญญัติ
จบ
อืม
คุณอนุทินก็สบายใจก็สามารถบริหารงานได้อย่างเต็มที่
ครับ โอเคโอเค
อืม
นะครับครับผมครับ
โอเค อาจารย์สมการที่
ครับ
4ไปเอากล้าทำมาเท่ากับไปเอาคนหน้าตาไม่หล่อเลยขี้เหร่ด้วย
ครับพี่
อืม
มาร่วมรัฐบาลมันจะ
ครับ ครับ
ไม่ทำให้ตัวเองไม่หล่อตามไปด้วยหรือเปล่า
ผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องความไม่หล่อเนี่ยมันถูกทดสอบด่านขั้นที่หนึ่งก็คือว่าคนไม่หล่อเขาก็ได้รับการเลือกตั้ง
อืม
นะครับแล้วจะเอาอะไรไปรังเกียจเขาอะ
อืม
นะฮะแล้วจริงๆแล้วเหตุผลของพรรคซึ่งบอกว่าอะไรนะไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดทางการเมืองมันก็ถูกทดสอบแล้วว่าแพ้หลุดลุ่ยอะ
อืม ครับ
นะครับก็มีเราไม่มีเทาชนะไหมล่ะ
ครับ
นะครับก็ตั้ง
อืม
สเปคสูงเกินไปก็ผลก็การเลือกตั้งก็เห็นแล้วว่าคุณก็ไปเป็นฝ่ายค้านต่อไป
อืม ครับ
อืม
นะครับ
อืม
นี่ผมยังไม่นับรวมเรื่องกรณีปปชนะครับอันนั้นนอกเหนือนะครับแต่เอาว่าถ้าเราคิดว่าเสียงประชาชนคือเสียงของที่เราต้องเคารพนะฮะ
อืม ครับ อืมครับ
ถามว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าคนต่างจังหวัดจะโง่กว่าคนกรุงเทพแบบที่ด้อมส้มพยายามปลุกกันอยู่มันไม่ใช่
ครับ อืม
นะครับและถ้าสิ่งที่ด้อมส้มเสนอแล้วคนไทยเขาเห็นด้วยนะด้อมส้มก็ต้องได้200ไปแล้วคราวนี้มันไม่ได้ไง
อืม ครับ
นะครับพอมันไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องยอมรับกันแบบนี้เพราะนี่คือกติกานะครับ
ครับ ครับครับพูดกันง่ายๆกล้าทำเขาผ่านกระบวนการเลือกตั้งมาแล้ว
ใช่ แล้ว
อืม
พี่ดูนะผู้กองธรรมนัสนี่นะครับใจถึงขนาดไปลงปาร์ตี้ลิสต์จำได้ไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นทุกคนก็บอกโอ้โหปาร์ตี้ลิสต์นี่เสี่ยงมากเลยนะท่านไปลงระบบเขตดีกว่า
ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงครับผู้กองสุดหล่อเลยเพราะว่าเขตเลือกตั้งก็คือประเทศ
ครับ
นะครับแล้วใครจะบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับจากคนทั้งประเทศมันก็พูดไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจครับที่คนชอบไม่ชอบก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมพี่ที่เราเห็นกันมาโดยตลอดแต่ในเมื่อประชาชนตัดสินแล้วเนี่ยเราก็ต้องเคารพ
ครับ ครับ อืม โอเค
นะครับ ไม่งั้นอีก 4 ปีก็ค่อยไปตัดสินกันใหม่นะครับกติกาเราอยู่แล้วนะครับ
โอเค โอเคตรงนี้คือสมการที่อาจารย์มองว่ามันมีความเป็นไปได้ในทางการเมืองมากที่สุด
ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
และเชื่อลึกๆว่าคุณเนวินจะเลือกสมการนี้
แล้วคุณอนุทินก็เป็นเสร็จเด็ดขาด ใช่ครับพี่เพราะเป็นเสร็จเด็ดขาดพี่ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติก็ไม่มีปัญหาครูใหญ่ก็ control ได้ ใช่ไหมครับคือสามารถให้คำปรึกษาได้อย่างใกล้ชิด24
อืมอืม
ชั่วโมง
อืม
นะครับคุณอนุทินก็สบายใจเล่นบท
อืม อืม
ฝ่ายบริหารได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังและที่สำคัญนะครับ
โอเค
ขอให้ย้อนไปดูนะครับว่า ทีเด็ดนะครับในเรื่อง รัฐบาลลุงตู่นะครับ ถ้าพี่จำได้อาจารย์วิษณุเครืองามเคยบอกว่าตอนตั้งรัฐบาลก็เห็นเสียงน้อยทั้งนั้นน่ะอยู่ไปก็เสียงมากไปเองนะครับ
ครับ ครับครับโอ
ครับผม
อ่ะ
เคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
เดี๋ยวรอดู
ครับพี่ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะดร.ธนพรศรียากูลเดี๋ยวรอดูผลต่อไป
โอเค